ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า ข้อรำพึงของวันศุกร์สัปดาห์ที่ 16 ก็มีข้อคิดอยู่2ข้อ ข้อที่1นั้นมาจากพระคัมภีร์เดิม พระเจ้าต้องเตือนสติชาวยิวที่ออกจากประเทศอียิปต์ว่า พระองค์คือพระเจ้าของเขาและเขาเป็นประชากรของพระองค์ เป็นพระองค์เองที่นำเขาออกจากประเทศอียิปต์ให้พ้นจากการเป็นทาสไปสู่ความเป็นไท เป็นพระองค์เองที่ให้บัญญัติ10ประการให้เขาถือแทนข้อกำหนดของโมเสสคือ613ข้อนี่นะครับ613ข้อเนี่ยก็มากเกินไป แล้วพระองค์ก็ยังย่อพระบัญญัติของพระองค์มาเป็น2ประการอีกด้วยก็คือ ให้เรารักพระเป็นเจ้าสุดหัวใจ และรักคนอื่นเหมือนรักตัวเราเอง พี่น้องครับ เราเห็นพระบัญญัติ10ประการ เป็นการจำกัดเสรีภาพของเราหรือเปล่า หรือเป็นแนวทางให้เรามีเสรีภาพอย่างแท้จริง ก่อนอื่นหมดเราต้องเชื่อว่ามีพระเจ้าหนึ่งเดียวและนมัสการพระองค์แต่ผู้เดียวเท่านั้น ดังนั้นเราต้องไม่มีใจให้เทพเจ้าอื่นใด จะเป็นพระพิฆเนศจะเป็นพญานาค หรือให้ใจของเราแก่อะไรมาทดแทนพระองค์ นอกนั้นท่าทีต่อเพื่อนมนุษย์ก็คือไม่ฆ่าคนไม่ล่วงประเวณีไม่ลักขโมย ไม่เป็นพยานเท็จเพื่อนบ้าน ไม่โลภสมบัติของคนอื่น ซึ่งพระเยซูเจ้ามาเทศนาพระองค์ย่อเป็น2ประการก็คือ ให้รักพระเจ้าสุดหัวใจและรักคนอื่นเหมือนพระเจ้ารักเรา พระองค์ยังตรัสอีกว่าสิ่งใดๆที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นกระทำต่อเรานั้น เราก็อย่าไปกระทำต่อคนอื่น ส่วนในพระวรสารพระเยซูเจ้าเตือนสติเราว่าการดำเนินชีวิต ให้เกิดผลดีต่อตัวเอง ต่อครอบครัวและต่อสังคมนั้น เราต้องสนใจพัฒนาตนเอง คือให้พระวาจาของพระเป็นเจ้าตกลงในจิตใจของเรา ที่เป็น ที่เราเตรียมไว้แล้วให้เป็นเนื้อดินดีเนี่ย และพระวาจาก็จะเกิดผล30เท่า60เท่าและ100เท่า เราจึงไม่ควรรอทำความดี จนแก่มาก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นหลักเป็นฐาน เขาก็เรียกเฒ่าทารก คือแก่แต่อายุ แต่ไม่มีคุณงามความดีให้ลูกหลานได้ชมเชยไว้เลย ก็ขอให้พวกเราได้มีเวลาสำหรับ พัฒนาจิตใจของเราให้เป็นเนื้อดินดีแล้วเราก็จะเกิดผลเป็น30เท่า60เท่า100เท่าครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์